สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ในขณะที่สถานการณ์ในจังหวัดนราธิวาสยังมีความน่าเป็นห่วง แต่หลายคนก็ยังออกมาสนุกสนานในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันอย่างเนืองแน่น ตัวอย่างเช่นการจัดการออกซิเจนนราธิวาสที่ริมชายหาดอุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาว ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนราธิวาสที่จัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 13-17 เมษายน ซึ่งเป็นช่วงคาบเกี่ยวในช่วงวันเทศกาลฮารีรายอของชาวไทยมุสลิม หลังจากผ่านพ้นการละศีลอดเป็นเวลา1 เดือนเต็มอีกด้วย ภายในงานนอกจากจะมีพ่อค้าแม่ขายจากพื้นที่4ภาค มาร่วมเปิดบูธจำหน่ายอาหารทุกประเภท ทั้งข้าวหวาน รวมทั้งเครื่องใช้สอย ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปที่มีชื่อเสียง มาจำหน่ายในราคาย่อมเยาถึงจำนวนกว่า 200 บูธแล้ว ไฮไลท์ของงานดังกล่าว คือมีการนำว่าวแฟนซีรูปทรงต่างๆ รวมไปถึงตัวการ์ตูนที่มีสีลวดลายฉูดฉาด ชักขึ้นเต็มบริเวณริมชายหาด โดยได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับจำนวนนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนับหมื่นคน นับว่าเป็นการตอบโจทย์ภายใต้การจัดงานออกซิเจนนราธิวาสในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามการจัดงานในครั้งนี้เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างชัดเจน ประกอบกับชาวบ้านต่างให้ความสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครอบครัวที่ประกอบอาชีพการทำว่าวที่ประเพณีสงกรานต์ในครั้งนี้เอง ก็ได้สร้างรายได้ให้กับครัวเรือนได้มากยิ่งขึ้น